สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้ผมบูมออโต้บาห์นนะครับผมมารูปแบบใหม่บ้างนะครับผมวันนี้เราอยู่งานนี้เลยครับผม DASTREFFEN ครั้งที่ เจ็ด นะครับผมเป็นงานรวม Porsche คนรัก Porsche วันนี้เราเอารถมาโชว์ประมาณทั้งหมด หก คันนะครับผมด้านหลังนี้เลยครับผมคันแรกนะครับผมเป็น Panamera ครับผมคันนี้นะครับผมเราใส่ชุดแต่งเขาเรียกว่า Luma นะครับผมเป็น wide body kit นะครับผมแล้วก็ตัวตัว part ต่างๆนะครับผมทำเป็น forged carbon ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเท่มากๆเลยครับผมแล้วก็ ล้อนะครับผมทาง เอ ที บี Forge นะครับผมเป็นล้อที่สั่งตัด custom มาให้ match กับคันนี้ที่สุดให้สวยที่สุดนั่นเองครับผมอย่างที่เห็นแล้วผมคันต่อมาครับผมเป็น Porsche เหมือนกันนะครับผมไม่คันนี้เราโชว์แนวแบบสุดตาดนิดนึงนะครับผมเป็นสีทองครับ wrap มาจากทาง The Rapper นะครับเท่มากครับผมตัดคาร์บอนสวยๆนะฮะคันต่อไปเป็น เก้าแปดเจ็ด นะครับผมนี่ เป็นเป็น aero part จากทางเราเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็คันนี้ก็คือทำภายในเบาะแดงด้วยนะครับผมทำเป็นเก็บภายใน Alcantara ทั้งคันทั้งในนะครับเอามาโชว์กันแล้วก็ล้อทาง เอ ที บี Forge เหมือนกันผมเป็นสีทองนะครับผมน่า ดูเดือด นะครับ ต่อมาครับผมนี่เดี๋ยวแล้วก็มาโชว์อีกคันหนึ่งครับผมเป็นคันสีชมพูนะครับผมสีฟุ้งฟิ้งเขาเรียกว่าซากุระพิงค์นั่นเองนะครับคันนี้ก็ มีชุด part เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นล้อ ล้อ custom นะครับผมทำเป็นสีเทากับชมพูนะครับผมต่อมาครับผมเห็นอะไรอีกกันนะครับผมเป็น Panamera นะครับผมชุดแต่ง Harman wide body ทั้งคันนะนี่แล้วผม ลืมบอกครับสองคันครับเป็น เก้าเจ็ดศูนย์ ที่เปลี่ยนไฟ facelift มานะครับผมแน่ เท่ๆนะครับผม แล้วก็ตัวล้อเป็นล้อ custom ทาง เอ ที บี Forge เหมือนกันครับคุณผู้ชม เจาะลูกสาวทำโลโก้เป็นโลโก้เขาเรียกว่าโลโก้ Porsche ด้วยนะครับ ต่อมาอีกคันนึงที่มาโชว์กันนะครับผมเป็น Cayenne นะครับ Magnum นะชุดแต่งของ Tech Art นั่นเองนะครับสวยมากคันนี้ฝาโปร่งคาร์บอน pure เขาทำสีข้างบน หล่อๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่เรามาโชว์นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวบูมก็จะพาเดินดูในงานด้วยนะครับผมว่ามีอะไรน่าดูบ้างเราอาจจะมีความรู้เรื่อง Porsche ไม่เยอะมากแต่เราก็มาเรียนรู้ในงานนี้แหละครับเพราะรถสวยๆเยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับไปชมกัน ครับคุณผู้ชมครับผมเมื่อกี้มาเจอของแล้วผมเป็น เก้าหนึ่งครับผม Speedster นะครับ หล่อมากครับผม
เอาละค่ะในช่วงต่อไปนี้นะคะ
เท่มากๆคุณผู้ชม
อยู่กับที่
เกียร์ปุกที่เท่สุดๆเลยนะของทาง Porsche นะ
เรามีพิตตี้สองสาวสวย
โอ้ มามาดูตรงงานด้วยครับผมว่ามีอะไรบ้าง งานนี้นะผมก็จะมีในด้านขวามือครับผมนี่ดูจากป้ายครับสามสิบ year Porsche in Thailand นะครับผมสามสิบปีแล้ว มี gymkhana รถน้องๆด้วยฮะนะครับผมนี่มีให้น้องๆมาเล่นๆกันนะครับผมธีมวันเด็กเพราะเมื่อวานเพิ่งเป็นวันเด็กนะครับผมมาต่อครับดูงานครับมีมีอะไรต่อ ข้างในก็จะมีโซนที่แบบว่า
ล่าสุดพร้อม
โชว์รถของทาง Porsche นะด้านหลังนะครับผม
สับๆนะคะ
หันไปเลยกล้องหันไปยิงเข้าไป
เป็นยังไงขออนุญาตส่งต่อ
เก้าสองแปด จี ที เอส ครับ สวยงาม
สวัสดีครับ
คลาสสิกคลาสสิกมาเต็มไปหมดเลยวันนี้นี่ครับผมเป็นเป็นตัว เก้าหนึ่งแปด Spider นะครับผมมาตินี่ อย่างเท่ ต่อมาครับผมมีโซนที่เป็น ข้างบนนะครับผมเป็นบาร์เป็นบาร์ ไว้สำหรับชิลทีมงาน DASTREFFEN นะครับผมก็จะมีอย่างเงี้ยครับเป็นคอนเทนเนอร์ที่เขาไว้ถ่ายรูปกันตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะมาถ่ายรูปรถตัวเองนะครับผม เราจะเจอ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง นะครับผมมี จี ที สาม นะครับผม เก้าสอง ตัวไซล่าก็ธรรมดาครับผมก็ ยังคงคาดหวังรถแรงๆอยู่ฮะ ไปต่อเลยฮะ ข้างหลังเป็น gymkhana นะครับผมข้างหลังเขาก็กำลังเดือดเลยครับ ครับผมตอนนี้คือนัดแจม เอส ซี นะครับผมกำลังจะเขาเรียกว่าพิคานาดูเดือดกับทาก้าของเขาสีเขียวเทคการ์ดนั่นเองครับคุณผู้ชม ดูแล้วหมุนเข้าไปดูหมุนเข้าไปดู ไปต่อครับผมคนกำลังหนานุ่มเลยตรงนี้ เรามีบูธพวก หลายๆบูธนะครับเป็นสปอนเซอร์หลายๆอย่างฝั่งนู้นนะครับผมก็จะเราจะเน้นรถกันนะครับวันนี้ ด้านนี้เลยครับผม Porsche Michelin นะฮะ เอ้ <laughs> ไปต่อครับ
อ่ะพี่ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วเผื่อจะได้ใส่โปรโมทให้มิชลินด้วยนะคะมิชลินแจกให้ค่ะแต่งรถค่ะ
อ๋อได้เลยครับผม ผมก็มีของผมยังไม่ได้ใส่เลย
ขอบคุณค่ะ
ตรงครับผมมาครับพี่ ไปนะหน่อย ขายนะผมยางมิชลิน โฟร์ เอส นะครับผมทุกกันนะ ขาย สิบเก้า ยี่สิบ สั่งได้นะคุณผู้ชม ไปต่อเลยฮะ ด้านนี้เลยครับผมก็เป็น Liberty Walk สวยสวยแบบสวยแบบสวย สวยระเบิดระเบ้อ นะครับผม ต่อมาครับผมเราจะมีอันนี้ก่อน อันนี้เป็น Cayenne นะครับผมที่ส่วนใหญ่เราเจอกันเนี่ยเขาก็เห็นแต่งออฟโรดกันเยอะเลยนะฮะตอนนี้ก็สปอนเซอร์ยาง บี เอฟ ลุยออฟโรดพร้อมลุยทุกท้องถนน นี่เป็นแคมปิ้งครับ โหอย่างชิล นี่แบบโหมีคนใส่ทุเล่ข้างหลังด้วยครับ มาเก็บของ นี่ Cayenne แบบแต่งลุยนะครับ วันนี้นะครับผมผมบูมมอเตอร์บาร์นะครับผมขอลาไปก่อนกับ งาน Porsche ครับผมเขาเรียกว่างาน Dance and Pass เอ่อ DASTREFFEN นะครับผมครั้งที่เจ็ดนะครับผม ซึ่ง งานดีมากครับผมคนเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็สนุกมากๆนะครับผม มีของรางวัลแจกด้วยนะครับผมตอนสองทุ่มนะคุณผู้ชมก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม Autobahn Thailand กับงาน DASTREFFEN นะครับผมครั้งที่เจ็ดนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย
I need your love. I need your love. I need you. I need you.